ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิร์ธสายจกรถแม็คโคซิ่งนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้เราก็ พาพี่น้องมาชมนะครับ ผลงานการขุดสระวงกลมนะครับ สระลูกนี้เป็นสระวงกลมนะครับ เบิร์ม3ชั้น หรือว่าตะพัก3ชั้นนะครับ แต่ว่าผมจะทำอยู่ที่ประมาณ4ชั้นนะครับ เดี๋ยวจะมีตาน้ำตรงกลางด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นสระวงกลมขนาดใหญ่นะครับ ขนาดใหญ่เลยนะครับ ประมาณ 2 งานกว่าๆนะครับ ก็ใช้เวลาในการขุดนี่ ประมาณ ครึ่งวันครับน่าจะเสร็จครับ เดี๋ยวเราจะลงไปเอาข้างล่างตรงนี้นะครับ เจาะตาน้ำนะครับ ตอนนี้ก็ลึกอยู่ประมาณ5 เมตรแล้วครับ ถ้าเจาะตาน้ำอีกประมาณ 2-3 เมตรน่าจะโอเคครับ ชั้นข้างล่างก็เริ่มเก็บไปเรื่อยๆเลยนะครับ ข้างบนก็รอไปเก็บสโลปรอบเดียวนะครับเก็บงาน ว่าจะถ่ายให้พี่น้องดูแบบยาวๆนะครับ ก็ เวลาโหลดคลิปลงนะครับ มันจะช้าครับ ช้ามากครับ ก็เลยต้องถ่ายให้พี่น้องได้ชมกัน แค่สั้นๆนะครับ เพราะว่า ปกติถ้าคลิปยาวๆนี่ จะต้อง โหลดกับ สัญญาณ Wi-Fi ที่บ้านครับ แต่ว่ามาทำงานนะครับ อยู่ไกลไม่มีสัญญาณ ไม่มี Wi-Fi เล่นครับ ก็เลย โหลดในโทรศัพท์ก็ ช้านะครับ เน็ตโทรศัพท์ก็ช้านะครับ ก็เลยถ่ายแค่ พอ ให้พี่น้องได้ดูได้ชมนะครับ ประมาณหนึ่งนะครับ ให้ชมคร่าวๆครับ ถึงการทำงานนะครับ แล้วก็ได้อัปเดตให้พี่น้องได้ชมถึงผลงานการขุดนะครับ แต่ละจุดแต่ละพื้นที่นะครับ ให้พอได้ชมคร่าวๆนะครับ แต่ก็ถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันทุกวันนะครับ ยกเว้นว่าวันไหนที่ไม่ได้ ขุดนะครับ หรือว่าวันไหนงานที่ยากๆนะครับ งานที่ต้องใช้สมองเยอะครับ ก็ไม่ได้ ถ่ายให้พี่น้องได้ดูได้ชมนะครับ เพราะว่าต้องคิด คำนวณดินคำนวณ งานนะครับ อ่านงานนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลา ถ่ายให้พี่น้องได้ดูนะครับ ก็ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ต้องฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องเอิดสายจกรถแมคโครซิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากทาง เพจ Facebook เอิดสายจกรถแมคโครซิ่งด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ นี่นะครับ โดยรอบนะครับ จะถึงตรงนี้นะครับ จุดตรงนี้นะครับ จะสุดแล้วนะครับ วนไปนู่นนู่นนู่นนะครับ ยาวไปนี่นะครับ ยาวมาถึงนี่นะครับ อ่ะ ก็ใกล้จะรอบแล้วนะครับ พี่น้อง ดูครับ ใกล้จะรอบ อ่ะโอเคครับผม bye bye สุขภาพดีกันทุกคนครับ สวัสดีครับ